จักราชวิทยาสถาบันอันมั่นคง ช่วยเสริมส่งการศึกษาพรานิสัยจักราชวิทยาสถาบันอันมั่นใจ เธอทูลไว้ เป็นเกียรติคุณตลอดกาล มานะดีมีวินัยใจอดทน เป็นแรงดลเป็นคุณสมบัติเป็นบรรทัดฐานจักราชวิทยาสิทธิสะสมอุดมการณ์ ดังสาย
นะมาร่วมทอดพระป่ายิ่งครั้งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับและขอบคุณศิษย์เก่าทุกท่าน
หลั่งไหล ริน ไม่สิ้นเอ
ครับและก็ในลำดับแรกนี้ คงจะต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจักราชต้อนรับคณะศิษย์เก่าขอกราบเรียนเชิญครับ
จักราชวิทยาสถาบัน
ในวันนี้ศิษย์เก่าที่มาในวันนี้ ก็อยากจะเห็นโรงเรียนจักราชวิทยา ยิ่งใหญ่ต่อไปเรื่อยๆในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้ โรงเรียนจักราชวิทยาไม่มีอะไรที่จะ ขอบพระคุณท่าน นะครับก็ เพียงแต่ ต้องต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง เป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ ไม่ลืมสถาบันแห่งนี้ ที่ท่านเคยอยู่เคยได้เรียนมานะครับเพราะนั้น ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในหน้าที่การงานและก็ ชีวิตครอบครัวตลอดไป ยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ทุนทุนเพิ่มอีกหนึ่งทุนครับ จะให้ เอาเพิ่มเพิ่มทุนอีกหนึ่งทุนคล้ายๆว่าคนนี้ได้ป่ะ จะได้ประกาศเพิ่มคุณชื่อ คุณชื่อชื่ออะไรนะ ที่รุนให้มาบอกว่าเพิ่มทุนอีกหนึ่งทุนอะไรนะ
สีสีเอ๋ยวันดี เป็นวันดี เลิก เยือนจึงได้เชิญบายสีเรือนสู่ขวัญกัน ให้ร่มเย็นมีทั้งเทียนและธูปอัน เหมือนการจองเย็น ทั้ง
ขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับมาอีกทีหนึ่ง วันนี้พวกพี่มาขอพูดสักก่อนได้ไหม อ่าวันนี้พ่อเขาเป็นพี่นะ
ชมรมศิษย์เก่า
อ่าเชิญเชิญเชิญ
จักราชวิทยา ร่วมกันรักษา สามัคคีนั้นมันหมาย กระโดนทองร่มเย็นเงายังยืนฉัน
น้ำใจจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับ
ดวงใจ ศิษย์เก่าจักราชวิทยา
วันนี้กิจกรรม การระดมทุนเพื่อมอบทุนการศึกษา
ด้วยสิ่ง น้อมนำชา
เพื่อน้องจักราชวิทยาครับพวกเราพร้อมแล้วครับในโอกาสนี้ ขอเชิญ
อาชาที่เคยสอน
ร้อยเอกพัฒน์
สั่ง
โพปฐมพรนะครับ
มอบโอกาสสร้างชีวิต
ประธาน
ที่ทิศทาง
ในการในการจัดงานในครั้งนี้นะครับกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานระดมทุนเพื่อน้องจวนะครับและก็ แนะนำให้ น้องๆจวทราบว่าวันนี้รุ่นพี่มี กี่รุ่นและก็มีท่านใดมาด้วยนะครับขอเชิญครับ
การเวล
อดีตผู้อำนวยการครูไทยหลวงอ้อมกลาง
เวียนเปลี่ยนไป
ผู้อำนวยการโรงเรียนรัชมาวิทยาลัยซึ่งเป็น อาจารย์เคยสอนพวกผมที่นี่ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ เรียนท่านผู้อำนวยการ ปราโมทหลายมุกผู้บริหารโรงเรียนจังหวัดพิทยา
อาจารย์ที่เคยสอน
แล้วก็ โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆวันนี้ดีใจมากที่ได้ มีโอกาสเรียน
ก่อเกิดความหวังจึงมีวันนี้มิรู้
แพทย์ได้ ถึงหกท่าน วันนี้ก็อยู่สามท่านก็ดีใจนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวใหม่ๆสำหรับในการ
เสริมส่ง
ความก้าวหน้าด้านการเรียนของสถาบันแห่งนี้ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาให้กับรุ่นพี่ๆเป็นอย่างยิ่งทำให้มีวันนี้ พวกพี่มาแสดงความยินดีกับสถานศึกษาแห่งนี้แล้วก็มาตอบแทนบุญคุณนะครับถือว่าสถาบันแห่งนี้ให้ความ ให้อนาคตกับพวกเรามานะครับ พวกเรามี มีอาชีพมีหน้าที่การงานอย่าลืมนะครับน้องๆพวกผมจบจากที่นี่ไปถือว่าเป็นโรงเรียนบ้านนอก แต่ว่า
ชมรมศิษย์เก่าจักราชวิทยา ร่วมกันรักษา สามัคคีนั้นมันหมาย